เจอหน้ากันอีกแล้วนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับปีหนึ่งมี365วันก็เจอผมทั้ง365วันเนี่ยแหละนะครับว่าแล้วขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับสปอนเซอร์ของเรา Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทนะครับถูกมากใครมองหารถคันใหม่ใครอยากเปลี่ยนรถนะครับผมขอแนะนำเลย Suzuki อ้าววีพูดผิด Suzuki Ertiga Smart Hybrid ประหยัดด้วยนะครับเพราะมันเป็นไฮบริดนะ เรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็สเพระนะฮะเมื่อกี้ก่อนจะมาอัดคลิปเช็คข่าวดู ก็มีรายงานว่าเจดอนซานโชกับเอริกเทนฮาก เคลียร์กันเรียบร้อยนะครับเรื่องของ เรื่องที่ซานโชไปพูดว่าที่เอริกเทนฮากพูดเนี่ยมันไม่จริงคือเอริกเทนฮากหลังจากแพ้อาร์เซนอล ก็ไปบอกว่าซานโชไม่มีชื่อในทีมชุดนี้เพราะว่าซ้อมไม่ถึง ระดับไม่ได้ซานโชก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ กูซ้อมถึงแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีในการฝึกซ้อมด้วยแต่กลับไม่มีชื่อเฉยเลย นะแล้วก็พูดเอาในมุมมองผมนะ มันเป็นการพูดแบบเขาเรียกว่าไม่ดูเวลาไม่ดูสถานการณ์ทีมกำลังระส่ำใจเย็นก็ได้อย่าเพิ่งใจร้อนแต่อย่างว่านะครับนักเตะยุคใหม่ นะนักเตะยุคโซเชียลนะครับมีสื่อในมือก็สามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้นะตอนนั้นเลยก็ล่าสุดเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงไอ้เหี้ย <laughs> เคลียร์กันไม่ลงก็ไม่ลงก็ไม่ลงก็ช่างแม่งไปนะก็โอเคก็คง ตกลงกันไม่ได้ถามว่าไม่ลงแล้วมันจะบทสรุปมันจะเป็นยังไงก็ต้องย้ายทีม ก็คือพูดง่ายๆว่า เจดอนซานโชไม่มีอนาคตกับแมนยูถ้าหากผู้จัดการทีมยังคงเป็น เอริกเทนฮากงานนี้ก็ต้องขออนุญาต เข้าข้างผู้จัดการทีมนะฮะเพราะว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ย มันเห็นกันอยู่คือผลงานอะนะ คือผลงานที่เจดอนซานโชมันแสดงออกมาเนี่ย มันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ ทำให้เด็กผีแม่งชื่นใจเลยแม่งมีแต่ทำให้โดนล้อไอสัตว์ซื้อมาก็ แพงมากนะฮะ73ล้านปอนด์ความหวังนี่สูงส่งมากเพราะว่าตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหมึงโชว์ฟอร์มได้ สะเดา นะทั้งยิงทั้งแอสซิสต์พอมาอยู่กับแมนยูมาเจอของจริงกับพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยค่าตัว73ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์เท่ากับโมซาลาห์ไอสัตว์ นะคิดเอาแล้วกัน ค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชกับโมซาลา เท่ากันนะครับ 3.5 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ฟอร์มการเล่นแต่ผลงานที่มันแสดงออกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห แม่งคนละตีนเลยสัตว์นะก็ มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่มกราคม ปี 2024 ก็มกราคมที่จะถึงเนี้ย อาจจะต้องถูกเลหลัง ในราคาที่ลดกระหน่ำซัมเมอร์สยองก็ หวังว่าดอร์ทมุนด์ก็มาเอาตัวกลับไปกำไรเอามาเอากลับไปสัก30 ล้านปอนด์ก็ยังดีอะนะให้แมนยูก็ได้มีเงินบ้าง ถือว่าสงสารทีมจนๆแบบแมนยูนะ <laughs> นั่นนี่คือเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องที่น่าละเหี่ยใจ แต่ยังไงก็ตามมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะฮะเรื่องของอันโตนี่เดอะลูกคาง นะล่าสัตว์ไม่ใช่ล่าสุดนะก็ มีข่าว แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ฟังหูไว้หูนะฮะช่วยฟังหูไว้หูก่อน เพราะเป็นข่าวจาก The United Stand ไม่ใช่สื่อหลักนะเป็นข่าวคือโลกโซเชียลยุคปัจจุบันเนี่ยในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก ใครนะในหมูในหมาในกอในขอในคอ นะครับ มันสามารถตั้งตัวเองเป็นสื่อได้เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือ มีอินเทอร์เน็ตนะใครก็เป็นสื่อได้แต่ความน่าเชื่อถือนะครับความถูกต้องความแม่นยำนั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นได้แต่ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูเพราะว่า ข่าวที่ผมเอามาเนี่ยมันก็เป็น สื่อหนึ่งในโลกโซเชียลที่ไม่ใช่สื่อหลัก นะครับเขาก็ตั้งตัวเป็นสื่อเหมือนกันชื่อ The United Stand เขาก็เอา บทสนทนานะครับระหว่าง ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าอิงกฤษลาน่าอิงกฤษลาน่าเป็นใครนะฮะก็ ถ้าตามข่าวเรื่องของอันโตนี่เนี่ยเรื่องของคดีความที่ไปทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวเนี่ย ก็จะจำได้นะฮะว่านอกจาก แฟนสาวของเขาชื่อกาเบรียล่าคาวาลินที่มา กล่าวหามากล่าวโทษมาปลักปลำเนี่ยก็จะมี สาวนิรนามอีกสองตัวสองคนออกมาช่วยผสมโรงหนึ่งในนั้น คืออิงกฤษลาน่านะครับอิงกฤษลาน่าเขาไปเผยกับ ทีมงานนะครับทีมงานของอันโตนี่และทีมงานของอันโตนี่เขาก็มาเผยต่อ ให้กับสื่อเนี่ยนะเขาก็บอกว่า ประมาณว่าสารภาพบาป ประมาณว่าแบบ ช่วยผสมโรงใส่ร้ายเพื่อที่จะเล่นงานอันโตนี่เนี่ยให้หมดอนาคต นะครับ หมดอนาคตในเส้นทางสายลูกหนัง พูดง่ายว่าไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดเลิกเล่นโดนแมนยูขับออกไปนะเล่นที่ไหนก็ไม่ได้คือนี่ฮะแรงแค้นแรงอาฆาตของหญิงสาว นะครับแล้วถามว่าแล้วทำไมน้องอิงกฤษอ่ะ มึงจะมาเล่นอันโตนี่ทำไมหน้าแม่งก็เป็นสิวหมุนก็หมุนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยไม่สงสารก็บ้างเหรอ คำตอบคือที่มาเล่นงานเนี่ยโอ้ถึงบางอ้อ คือโดนเอาไม่ใช่ โดนฟันนะฮะ โดนฟันแล้วทิ้งแหมอันโตนี่นี่ ก็ไปทางหล่อซะด้วยไปทางหล่อซะแล้วนะก็ ไอเราก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ลำบาก ก็ว้าวุ่นเลยเฮีย เขาเลิกฮิตเลยสัตว์เล่นอะไร นะ คือพูดง่ายๆว่าผู้หญิงฝ่ายหญิงโดนอันโตนี่ฟันแล้วทิ้งแล้วโกรธแค้นก็เลยไปผสมโรงกับไอ้แฟนสาวของอดีตแฟนสาวของอันโตนี่ต้นเรื่องเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันกาดทุบให้จมดินนะเอาให้แบบแดดิ้นเลยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไปไปมามาเริ่มสำนึกผิดเว้ยเฮ้ยคนเรามันต้องมีสำนึกถูกต้อง คือเธอก็บอกว่าเฮ้ย มันจริงๆแล้วอันโตนี่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำรุนแรงไม่ได้ทำอะไรร่างกายแถมเป็นคนดีซะอีกมีย้อยคลันด้วยอย่าลืมนะเป็นคนดีซะอีก นะครับนะเพียงแต่ว่า เธอ ด้วยความอารมณ์นะโกรธแค้นโดนฟันละทิ้งก็เลยอยากเอาคืน ไปไปมามาเริ่มสำนึกได้ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันนะว่าบทสนทนาเนี้ย มันมีความ จริงนะครับมีความถูกต้อง ใช่ของจริงหรือเปล่าถ้าใช่ของจริงถ้าเธอกล้าที่จะ เปิดเผยความจริงเพื่อช่วยเหลือตัวนี้จริงๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งกับ ไอ้เดือหมุนเนี่ยนะฮะมันจะได้พ้นผิดตอนเนี้ย เขาเห็นพ้องต้องกันนะฮะทั้งแมนยู ทั้งอันโตเนียก็คือ พักงานไปก่อนไม่ต้องลงเล่นนะครับไม่ต้องมาฝึกซ้อม นะคือพูดง่ายว่าอันโตนี่มันก็ขอเวลา ขอเวลาเนี่ยไปเคลียร์ตัวเองไปสู้นะครับเพราะเขาก็มั่นใจเหมือนกันว่าเขา ไม่ผิด 100% ตามคำยืนยันนะฮะอ่ะก็หวังว่าอันโตนี่นะครับจะเคลียร์ตัวเองได้แล้วกลับมานะผมยังเชื่อว่าอันโตนี่มันมีของเพียงแต่ว่ามันยังจับจังหวะไม่ได้ยังปรับตัวอยู่นะครับส่วนวันเสาร์นี้ เจองานหนักด้วยนะครับปีกขวาเนี่ยตอนนี้ไม่มีอันโตนี่ ไม่มีเจดอนซานโช ก็เหลือฟากุนโดเปยิสตรีนะครับก็บางทีอาจจะต้องใช้ฟากุนโดเนี่ยแหละหรือไม่ก็อาจจะต้องโยกเอาคนใดคนหนึ่งระหว่างอเลฮันโดกานาโชหรือมาคัสแรดฟอร์ดมาทางขวาซึ่งไม่ work ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของทั้งคู่แล้วก็มีวิธีหนึ่งคืออาจจะต้องเอาบรูโน่มาเล่นขวาแล้วก็ตรงกลางใช่ไหมฮะมีอัมราบัตมาแล้ว มีคริสเตียนเอลิเซนมีกาเซมิโร่บางทีอาจจะต้อง ออกมาในรูปแบบนี้ก็เป็นได้ครับ